สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ มา หนึ่งเขานะครับหนึ่งเขาแรงนะครับวันนี้ก็สิบ่มีแนวห้องเขียงพี่น้องเอาทอนใหม่ ครับกับเขียงหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็สิ นะครับมีเมนู นะครับสิกันไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำพี่น้องนะครับกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆจังหน่อย ได้ไก่มา ครับได้ไก่มาตัวหนึ่ง ได้ไก่บ้านนะครับ เพิ่นมา ขายให้ครับพี่น้อง ได้ไก่บ้าน สดสด รุ่นฟักฟักแล้ว ยันตกเขียงอยู่พี่น้อง ตับครับนะครับตับไก่นะครับ ฟักไปฟักมาเนี่ยยันตก ครับ ยันตกออกจากเขียงอยู่ตกขี้ดินอยู่พี่น้อง ครับ เอาทีละหน่อยๆครับพี่น้องนะครับ สับทีละน้อยๆนะครับสับทีละนิดทีละนิดย่านมันย่านตกครับ ย่านตกดินนะครับ ย่านย่ำสับไก่นะครับสับไก่ตกขี้ดินก่อนนะครับ เขาใส่ถ่านครับกำลังสิขึ้นอุ่นเขาพี่น้องนะครับ นี่อยากกินกันไก่พี่น้องนะครับ ตัดเล็บไก่พี่น้อง ครับ เล็บไก่ตัดทีละหน่อยๆเนาะ บ่มีสูตรตายตัวครับสับไก่นี่ ว่าถ้าสับ ได้ เกาเบิดอะครับบ่มีว่าตัด หน้าตัดหลังพี่น้อง เฮ็ด เฮ็ดตอนน้อยๆครับ จังสุกง่าย เขียงหน่อยครับสับแห้งบ่ได้ นี่ฟันมือเจ้าของพี่น้อง บ่มีบ่ได้สับหน้าสับหลังครับหม้องใดสับง่าย สับเลย แก้วโอ้ย <laughs> เลยสิเหี่ยลงดิน เนาะ เฮ็ดแห้งบ่ได้ครับเฮ็ดแห้งตกขี้ดินทวนโลดเพราะว่าเขียงน้อย จักว่าหมดบ่แม่งพี่น้อง ครับบ่มีสูตรตายตัวเด้อพี่น้องเด้อ สับอย่างเดียวครับ อาศัย อาศัยกินง่ายครับพี่น้อง ข้าวก็ทันได้สุกอยู่ครับ น่าจะ หมดแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห ย่างปีกย่างปีกสับบ่เบิดครับ ลืมว่าย่างปีกหนึ่ง ใช่ละ อย่ามันเริ่มพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้องหมดแล้วครับ แล้ว